นครับโอเคตอนนี้เรา Attack Level สองครับผมอ๋อใช้นี่ครับผมคอรีนครับเพื่อเพิ่ม Attack เป็น Level สามครับด้านนั้นมีการใช้อมตะให้กับอาร์คแสงนะเดี๋ยวเราไปด้วยเทสเลียนกันไปก่อนครับด้านนั้นมีโร่สะท้อนครับผมแต่เราจะเอาตัวหลังดีกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวเรารอให้กับโจ๊กเกอร์เออเอาดิเลเวลสามมาเพื่อนแตกหมดดีเออสวยครับจังหวะนี้โอเคเมแกนเราน่าจะไปแล้วนะเดี๋ยวเราต้องใช้ buff ครับผมเออผมคุ้มกันลด mana ครับลงครับโอเคครับเราเพิ่มคอรีนกันไปก่อนครับคอรีนโดน stun เปล่าวะเออไม่ stun ว่ะโอเคครับ attack level สามเรามาแล้วเดี๋ยวเราจะจบด้วยโจ๊กเกอร์ครับผมรอครับโอเคจังหวะนี้ครับน่าจะแตกกันไปเยอะนะเออเหลืออาร์คแสงตัวเดียวครับทำอะไรเราไม่ได้แล้วเดี๋ยวเรายืนรอความตายของเขาดีกว่านะโอเคแล้วส่งกลับครับอืมเออโอเคครับกล่าวสวัสดีนะครับชาว Summoners War นะครับ Lost Centuria นะครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมเป็นประมาณว่าเราต้องรอ patch ใหม่เข้ามานะครับเพื่อรอโหมดของทัวร์นาเมนต์นะอีกสองวันนะครับผมโอเคอ่าตอนนี้ผมก็จะมาตัดจัดทีมนะครับเอ่อหวังว่าจะหาทีมดีๆนะครับให้เป็นแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่นะครับผมของน้องๆที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับโอเคเพื่อทำการไต่ rank นะวันนี้ผมว่าผมจะจัดทีมประมาณว่าอ่าจัดทีมในเชิงโจ๊กดีกว่าไหมอืมจัดถูกไม่ถูกยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ <laughs> ยังไงก็พี่ก็จัดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ว่าจะจัดประมาณว่าเอาเป็นแนวทางให้กับน้องๆดูนะครับผมโอเคผมว่าจะใช้โจ๊กใช่ไหมเดี๋ยวเอาโจ๊กเป็นตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับหมายเลขแปดนะโจ๊กยืนนี่น่าจะดีนะครับโจ๊ก mana ค่อนข้างที่จะเยอะนะใช้ mana ค่อนข้างหกนะครับเราต้องเป็นเราต้องมีตัวเร่งความเร็วให้กับโจ๊กค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราใช้เมแกนครับเป็นตัวเร่งความเร็วครับผมแล้วก็กิฟฟอนนะครับผมโอเคโพไซดอนน่าจะยืนไหวนะอ่าแล้วก็ตัวที่จะ combo กับโจ๊กเกอร์นะเดี๋ยวผมต้องดูก่อนครับเดี๋ยวจะจัดแปลกๆนะครับไม่อยากจะซ้ำเพื่อนๆคนไหนนะเราเอาแบบแปลกๆกันไปก่อนครับผมตัว combo ผมอยากได้เอาเทสเลียนครับไว้ combo นะไว้ combo กับโจ๊กเกอร์นะครับพอโจ๊กเกอร์ปาไปแล้วเอาเทสเลียนไม่งั้นก็เราก็เอาเทสเลียนไป stun ก่อนนะครับเพราะว่าเทสเลียนเป็นเม็ดม่วงใช่ไหมมันสามารถ stun ได้นะครับทำ damage เมอร์ลอยไปก่อนนะครับแล้วผมจะใช้โจ๊กเกอร์ทำ damage นะครับตุ้มตุ้มตุ้มมันจะแรงขนาดไหนนะเดี๋ยวเราต้องรอดูครับทีมเราค่อนข้างที่จะใช้ mana แบบเยอะมากครับผม <laughs> เยอะมากนะเพราะว่าโจ๊กเกอร์ไปที่หกเลยนะ mana แล้วก็เทสเลียนนะก็ไปที่ห้าเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูครับโอเคเดี๋ยวต้องลองทีมนี้ดูก่อนจากนั้นนะครับผมก่อนที่เราจะลงสนามนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบ rune กันก่อนครับ rune ที่เราจะใช้นะเดี๋ยวผมขอปลด rune พีเลียออกก่อนนะครับผม เอา rune นี้จะเอาไปใช้กับโจ๊กเกอร์นะ อืม โอเค โจ๊กเกอร์ต้องใช้ rune นี้นะครับผมจะได้แรงๆหน่อยนะ อ่าเพื่อนๆถ้ามีแบบ cri นะครับผมเป็น rune cri ก็จัดได้นะครับเนี่ยครับเป็น rune ตัวนี้ครับ rune โทสะนะ rune นี้ก็จะใช้กับโจ๊กได้แบบแรงเหมือนกันนะครับผมแต่ผมจะใช้เป็น Attack นะครับ rune ของโจ๊กนะ เออ เนี่ยครับ rune นี้น่าจะไหวครับผมน่าจะแรงมากๆนะ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเทซาเลียนเทซาเลียนเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากให้ใส่ rune แม่นยำนะครับผม อืม rune แม่นยำน่าจะแรงมากๆนะ เพราะว่าทำไมผมถึงใช้ rune แม่นยำครับคือ rune แม่นยำจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก แต่ rune แม่นยำจะช่วยในเรื่องของการเคาน์เตอร์นะครับเพราะว่ามันมีเม็ดม่วงครับผมเม็ดม่วงจะทำให้ติด stun ได้นะเนี่ยครับเม็ดม่วงก็คือจะมีโอกาสในการติด stun เพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเราใส่แม่นยำให้เยอะๆนะอืมผมยังไม่มี rune เท่าไหร่นะแต่ว่าจะลองดูครับเผื่อมันติด stun เยอะขึ้นนะเออประมาณนี้ครับผมประโยชน์ของมันจะอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างแรงแต่ถ้าเพื่อนๆมีแบบ Attack นะ Attack เม็ดม่วงก็อัดอัด Attack เม็ดม่วงเข้าไปเลยครับผมมันจะแรงมากครับ อืมเทสเลียนี่เป็นตัวที่ เป็นตัวโปรดก็ได้ครับผมแต่เลเวลไม่ค่อยเยอะอะไรผมเลยไม่ค่อยเอาลงสนามนะเพราะว่าการ์ดมันหายากโคตรๆโอเคครับ เอ่อหลังจากที่เราได้จัดทีมเข้าไปแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราเจอกับทีม คารีนะแล้วก็อู้แวมไพร์ครับผมเขาใช้แวมไพร์เพื่อเป็น damage หลักของเขานะครับผม ตอนนี้เราต้องรอครับเพราะว่าทีมฝ่ายตรงข้ามยังไม่ออก skill นะ อันนี้ขอ buff เพิ่มเกราะครับเดี๋ยวขอดูดดูดเกราะเขามาก่อน เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำครับผม <laughs> การ์ดเพิ่งเริ่มครับใจเย็นเดี๋ยวลด mana ทีมฝ่ายตรงข้ามก่อนครับ อืมเจ็บไหมเนี่ย อืมมีล้างเกราะเราด้วยครับผมเดี๋ยวลดความเร็วไปก่อนครับแล้วก็เราจะเพิ่มความไวนะ โอเคครับเมแกนเพิ่มความไวแล้วก็ Attack Level สองครับเดี๋ยวตามเลยกิฟฟอนครับผม เราจะใช้ combo แบบ หลักนะเดี๋ยวเรารอก่อนครับเราจะใช้เทสเลียนไป stun ก่อนนะแล้วก็เอาโจ๊กเกอร์ตามครับผมตอนนี้ Attack เราเลเวลสามครับโอเคเดี๋ยวเราใช้เทสเลียนครับผม stun ตัวไหนได้บ้างครับไม่ได้สักตัวครับแต่ติดเหม่อลอยนะเดี๋ยวเรารอให้โจ๊กมาครับผม โอเคครับ Attack Level สามจะแรงขนาดไหนเปิดไปกันไปก่อนครับผม เออก็เจ็บดิวะเจ็บอยู่นะ อืม โอเคครับผมตอนนั้นด้านนั้นมี เปิดอมตะไร้เทียมทานนะเดี๋ยวเราขอดูดไร้เทียมทานกันนะครับอืมมานี้ดิเออโอเค ตอนนี้เราฆ่าเวลาโดยไร้เทียมทานกันไปก่อนครับ เออกิฟฟอนเร่งความเร็วไวมาครับ ด้านนั้นมีการ buff ครับผม แปลง damage เป็น เอช พี นะเดี๋ยวเรา buff Attack ขึ้นมาครับผมโดยใช้คอรีนครับผมโอเคตอนนี้ Attack Level สามครับ แล้วเราขอเป็นเหม่อลอยกันก่อนครับผมโอเคเหม่อลอยกันก่อนครับ ถ้า stun อาร์คแสงได้จะสวยมากครับไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรครับ มีตัน ด้านหลังได้นะเดี๋ยวเราใช้โจ๊กครับผม Attack Level สามเรายังไม่หายครับ เออ buff เรายังเหลือครับเจ็บอะดิ เพื่อนเจ็บอะดิเพื่อนเดี๋ยวเราเติมเลือดให้กับกิฟฟอนก่อนครับ โอเค คือเขาไม่มีไฟครับเราสามารถใช้ล้างแบบเปล่าประโยชน์ได้นะ โอเค เอาเร่งความเร็วกันไปก่อนครับเดี๋ยวใช้เมแกนครับผม โอเคด้านนั้นมีการล้างแล้วก็เพิ่มเกาะนะ ใช้เมแกนครับโอเคตอนนี้เรา Attack Level สองครับผม อ๋อใช้ นี่ครับผมคอรีนครับเพื่อเพิ่ม Attack เป็น Level สามครับด้านนั้นมีการใช้อมตะให้กับอาร์คแสงนะ เดี๋ยวเราไปด้วยเทสเลียนกันไปก่อนครับ ด้านนั้นมีโล่สะท้อนครับผม แต่เราจะเอาตัวหลังดีกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวเรารอให้กับโจ๊กเกอร์ เออเอาดิเลเวลสามมาเพื่อนแตกหมดดีเออสวยครับจังหวะนี้ โอเคเมแกนเราน่าจะไปแล้วนะเดี๋ยวเราต้องใช้ buff ครับผม เออผมคุ้มกันลด mana ครับลงครับโอเคครับเราเพิ่มคอรีนกันไปก่อนครับวิคอรีนโดน stun หรือเปล่าวะเออไม่ stun ว่ะ โอเคครับ Attack Level สามเรามาแล้วเดี๋ยวเราจะจบด้วยโจ๊กเกอร์ครับผมรอครับ โอเคจังหวะนี้ครับ น่าจะแตกกันไปเยอะนะเออ เหลืออาร์คแสงตัวเดียวครับทำอะไรเราไม่ได้แล้วเดี๋ยวเรายืนรอความตายของ เขาดีกว่านะโอเคส่งกลับครับอืม โอเคครับผมเพื่อนๆก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับการ combo ระหว่าง โจ๊กเกอร์กับเทสเลียนนะครับผมเป็นยังไงครับบ้านเอ่อเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับทีมนี้นะเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับผมเออเผื่อ บางคนอาจจะมีเม็ดม่วงเม็ดเขียวอะไรของโจ๊กเกอร์นะผมว่าน่าจะโหดมากนะครับผมโดยการใช้กิฟฟอนนะเป็นตัวเร่งความเร็วช่วยนะครับเพราะว่าเราใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เมแกนครับผมช่วยเพิ่มความไวขึ้นไปอีกเป็นเลเวลสามครับแล้วก็ Attack นะครับผมของเมแกนนะเป็นเลเวลสองแล้วก็ Attack Level สองของ คอรีนแล้วก็เพิ่ม buff เลือดให้ด้วยนะครับพลางๆไปก่อนนะครับแล้วเราจะโจมตีโจ๊กประมาณสองครั้งนะครับน่าจะแตกกันหมดนะ เราต้องรอจังหวะให้ดีๆนะครับเผื่อเราเจอทีมที่พวกแบบ ใช้อูซานะเออแต่อูซาโจ๊กเกอร์เราก็เจาะเข้าอยู่ครับเจาะเข้าได้แค่เกาะนะแต่เลือดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับผมโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับผม สำหรับทีมนี้นะโจ๊กเกอร์ combo กับเทซเลียนนะครับจะ ได้หรือไม่ได้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้นะครับโอเค อี พี นี้ก็ใครชอบหรือยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมเดี๋ยว อี พี นี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี หน้านะครับขอบคุณมากครับผม